คุณตาไฟไหม้อาคารอเนกประสงค์ พอค่ะไฟไหม้อาคารอเนกประสงค์ค่ะ
อะไรนะคะ
ไฟไหม้อาคารอเนกประสงค์ค่ะ
ดับไฟเบื้องต้นไฟไหม้อาคารอเนกประสงค์
ไม่ต้องตกใจกลัวไปนะคะ เพราะว่านี่คือสถานการณ์จำลอง การซ้อมแผนเผชิญเหตุไฟไหม้ของโรงเรียนบ้านท่าอุทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสองสำหรับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการของเราก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นอย่างมาก
ซึ่งในปีที่ผ่านมา
โรงเรียนบ้านท่าอุทัยของเรา ได้รับการตรวจเยี่ยมจากท่านดรทีพวังคนันรองเลขาธิการกพฐซึ่งท่านเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มาพร้อมกับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาสพป.หนองบัวลำภูเขตสองท่านและคณะทำงานก็ได้ลงมาเยี่ยมโรงเรียนบ้านท่าอุทัยถึงสองครั้ง เพื่อมาสร้างขวัญกำลังใจ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษาทำให้โรงเรียนของพวกเรามีแผนเผชิญเหตุเป็นของตนเอง และมีห้องมั่นคง เพื่อใช้ในการหลบภัยต่างๆ ซึ่งห้องมั่นคงนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูโรงเรียนของพวกเรามีการบูรณาการกิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุเข้ากับกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี อย่างวันนี้ก็จะเห็นว่านักเรียนก็จะใส่ชุดลูกเสือแบบลำลองมา ทั้งนี้ก็เพื่อให้สะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะมาในหัวข้อซ้อมแผนเผชิญเหตุเพลิงไหม้
โดยวันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากอบตอุทัยสวรรค์
ขนครูฝึกขนรถพยาบาลและรถดับเพลิงมาเต็มที่ พอรถดับเพลิงมาถึงนักเรียนก็เลิกสนใจครู หลังจากนั้นครูฝึกก็ให้ความรู้เด็กๆ เกี่ยวกับการดับเพลิงเบื้องต้นและการซ้อมหนีไฟ และลูกๆนักเรียนคือตอบคำถามเก่งมาก โดยเฉพาะอนุบาล แสดงว่าครูอนุบาลนี่เทศมาดีสำหรับการดับเพลิงเบื้องต้นหรือการใช้อุปกรณ์ เราจะให้คณะครูเท่านั้นที่เป็นคนฝึกปฏิบัติ ทั้งนี้ก็เพื่อตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ แน่นอนค่ะ ผู้นำก็ต้องมาก่อนพออละค่ะล่องก่อนมูเลย ทีนี้ก็ถึงคิวของนักเรียนต้องซ้อมหนีไฟ โดยครูที่วาก็รับหน้าที่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์และจนหัวลานเปิดเพื่อไปบอกผอและเราก็จะมีครูที่เป็นฝ่ายเผชิญเหตุ โดยโรงเรียนของพวกเราก็จะมีถังดับเพลิงติดตั้งที่อาคาร ซึ่งถังดับเพลิงนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิรักไทย
ควบคุมเพลิงไม่ได้
เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดนักเรียนก็ต้องรีบอพยพโดยเราก็จะมีคุณครู ที่ดูแลแต่ละชั้นเรียนเป็นผู้นำอพยพนะคะ ลูกๆอนุบาลปกติมิตรนอนเมื่อนี้ได้ถือเกือบแล่น้ำเอื่อยโอ้ตาหักคักไฟใหม่ก็ยังเป็นห่วงเกือบอยู่เนาะลูกหล่าเอ้ยโรงเรียนของพวกเราก็จะมีป้ายจุดรวมพลเอาไว้รวมพลเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะเราก็มาเช็คจำนวนนักเรียนและรายงานเหตุการณ์ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะคะสำหรับสัปดาห์ถัดไปเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ